ด่วน ฝนตกน้ำท่วม ถ้ำพระทรายงาม พระธุดงค์ติดสามวันยังออกไม่ได้ ฝนตกหนักน้ำท่วมปิดปากถ้ำพระไทรงาม พิษณุโลก กู้ภัยเร่งช่วยชีวิต พระธุดงค์เข้าไปปฏิบัติกรรมฐานออกไม่ได้สามวัน ขณะนี้ยังไม่ทราบชะตากรรม เมื่อวันที่ หก เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เจ้าหน้าที่สภ.เมืองเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก และหน่วยกู้ภัยพิษณุโลก มูลนิธิประสาทบุญสถาน ได้รับแจ้งว่ามีพระธุดงค์รูปหนึ่งเข้าไปปักกฎปฏิบัติธรรมในถ้ำพระไทรงาม ตำบลเนินมะปราง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก แล้วเกิดฝนตกหนักน้ำท่วม ได้ปิดปากถ้ำออกไม่ได้ โดยหน่วยกู้ภัยพิษณุโลก มูลนิธิประสาทบุญสถาน ได้เผยแพร่ภาพปากทางเข้าถ้ำ พบน้ำท่วมและได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่ว่าเห็นพระธุดงค์อายุประมาณ สี่สิบหก ปี ทราบชื่อพระอาจารย์นัทได้เข้าไปที่ถ้ำพระไทรงาม โดยไปปฏิบัติสมาธิภายในถ้ำในช่วง สองถึงสาม วัน ได้มีฝนตกลงมาอย่างหนัก ทำให้ระดับน้ำในถ้ำสูงขึ้น จนไม่สามารถออกมาด้านนอกได้ ซึ่งตลอดเวลาขณะที่เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจสอบ ฝนยังคงตกโปรยปลายไม่ขาดเม็ด เท่ากับพระรูปดังกล่าวยังคงติดอยู่ภายในถ้ำเป็นเวลาสามวันแล้ว ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติการกู้ภัยช่วยเหลือชีวิตในทันที หากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้ เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เดินทางพร้อมถังออกซิเจน และอุปกรณ์นำทางเข้าไปค้นหาภายในถ้ำเป็นครั้งแรก ล่าสุดประมาณ สิบแปดนาฬิกา เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ออกมาจากถ้ำ ต่อจากนั้นได้หารือกับหลายฝ่ายที่เข้ามาช่วยเหลือ โดยมีข้อสรุปให้ยุติการค้นหาชั่วคราว เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอันตราย ด้วยระดับน้ำภายในถ้ำที่สูงขึ้นเรื่อยๆและสภาพร่างกายของเจ้าหน้าที่กู้ภัยเอง